มาน่อยกันนะซึมมีบลุกอ่นนสามคนมาแตนผู้จะพาบ้าบ้าบ้าอะไรรถเอามาบลุกรถเอามาบอรุก ไข่ทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเอ้ยไข่มาซองไข่เนาะอากาศันเป็นแปลงเลยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีเอซีวัาจะผูกจุคนตอนทับข้าสึกซองบ่าวกุ้งบ่าวลาว มวันนี้อะสมิงก็อยู่กับน้ององนุนพี่เก่าพี่นอ้องอยู่กันสองคนส่วนบกุ้งนะเพิ่นไปอันปุ๊แคนนะบ่าวอยู่เซโนโอ,ออกไปตั้งแต่ห้าโมงเช้เาเพิ่นว่าเพิ่นสีไปกับอะนะเพิ่นไปน,นอนข้างอยู่อันทักซีโนโอเด็กก็มาหน่อยสองคนเสือ้อผ้ากันนอนหลินอยู่อันหลังบ้านพี่นอ้องอยู่ในอากาศหลวง แม่หน่อยกันนะซึมมีวหลุกเจ็บหัวแห้งวลูกอุ่นๆหน่อยนึงนอนทาพอเด้บอกกับพอ่านพอจะสื่อข้องเล่นมาให้จะยักได้ยังลูกหรดชีฟ้าหรดชีฟ้ามันบ่อแ้่ก็นอนทาพอคน มาจากโมงเย้ยพอขึนเนาะนองเล่นก็ม่น้นองเล่นอยู่ในอากาศมันรวงเนี่ย่าอากาศมันกะอืมแค่ไหนพี่น้องยูนนี่ยังหนาวอยู่อากาศจะได้นี่แกก็พก,กยาเป็นอืมให้กระตุ้นเสร็จกระโตไปแหนเมื่อคืนเนี่ยไข่คืนแห้งเสร็จโตไปแหน ยังอุ่นๆเอาอยาเพิ่นกินเลยไม่อยากขาวบ่หืมไม่อยากมาหน่อยก็น้องลินอยู่หลังบ้านนั่แหละอากาศดวงดีเด้อพอคนมากเลยได้เพียงมาแน่น่บ่ะ จะเต็มกระสอบจนเก็บวัชิวะกุ้งได้เขื่อไปหมัดแขนเพราะว่าได้พะลุงพลังเป็นกระสอบเป็นกระเป๋าใายคลิปอยู่กับลูกวะแม่นเป็นยังไงแน่นอนเป็นยัไงะแกยังโต้ลุนยูเจ้าด้วยใช่คอยเห็นกระใหแน่นแล้วกินยืมว่ายาคอยกินกินกินเสาเทียงโอ้ย สำคนมาแตนผู้ตาพาคือคนมาแตนเมืองบอบอบอมีคนมาแตนที่งหายคือคนมาแตนผาคนมาแตพัาเตดมอันนี้เราจักอีจักได้เพื่นเราหอนมุกเยอะมาเลยเดี๋ยวไปเปิดยเพื่อยู่ในไงนอนนอนบ่เนี้ยฮักฮักกระตุนทาพออยู่ท่าเบากันอยู่จะได้รถอันคันชีฟ้าจักพัดปลุกลมก็พอเพิ่งพอได้แหละไข่เรียบบอคน พอมาเดี๋ยวเราตามก่อนดีเราจะเดินไปทุกห้องมาไหมครับทีบ้างมาฮ่าฮ่าฮ่าหลุดมือถือไปเนี่ยเอ้ย ยวนลั้งบ้านนี่นนนนนหนแหละอะไรรถเอาม,มาบ๊อ,อแรถเอามาบ๊อด,ด,ดเป็นไข่ทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้งนองเอ้ยเป็นไขม่มาสองไข่น่นนอะอากาศมันนั่นเปลี่ยนแปลงเนอะอ ยังได้องเรียนอย่างเดียวมีแต่ของขายเนาะขาดไอ้นุ่นอ้ลูกเงนัหนนะอ่าเมนเินเบรกสอบวะค่อยค่อยซื้อแต่ของิมและของกินยังไม่ได้ซีเซตัวตอนเราชิมเงินยังไมไปซชื่อนาออือขอแค่ช Nó <laughs> biết lại không hơi mà hai game kia không kín nữa Không lìm, đâm ra không kín cái này Nè Andy, Andy, Anh Hả? thiệt, Ôi. Ui Nè, vớt lộn Bỏ lại đây. คองเรนล้วนเลยลนเอาเรื่องเอาตัวต่วได้ตอวได้ยืดน้ยคลองเรนนีช่วงจะเป็นไข่เยเอาแย่แย่กห่เกือบองล่างอืมสะโพดนี่นะบังเอาพี่น้องเขื่อนเดี๋ยวพายลูกเดินด้ว จะออกมาก็ได้ก่ตอนซื้อนข้าวแห้งไาแห้งใมกเชื่อเสยให้เขากันกได้เช็คืนจับบอนไดครบคบคเลยมันมีบินอยู่ด้วยค้ากับบโก้งลงตีได้บินก็ถือมาอยู่เขาทางแนี้่ะบริไดก้งมีแม็กเย็บอีเด้ เกือเกือบสองล้านได้แต่เท่านี้ได้พี่น้องเอามาเลยเอาไพูกแขนแล้วก็ค่อยจะข้ามมาชื่อมีกระเพามาเลยด้ยันอนแตกแลวคือังลูกปืนของน้อยนงัมั๊มเด้เด้อเกิดเกิดราคาสองพันห้พันอันนี้ของ

มันเป็นคล้องติดแปลกใหม่ทางบ้านางมันบ่มีขายนะจะเป็นไข่นำกันเบิดช้มหรือเ่นี่เอัวก้เอ้อาันอัหนนึ่งนึ่เี้เ่อ้เัอนงเป็นสองเนาะสองอันเป็นบีเบะมะขามเลยจะเป็นเล็บเหรอใส่กรดองเล็บ บ่ไหวไทยเออเอ็มคือของแถมเนาะเป็นทองลูกจะบอกอยู่ไทยคิดแต่แม่ไทยคิดแต่แม่มีแต่ของเล่นได้เป็นของสไลด์ของกินกับอ่าชุดนึ่งของกินกับ ของที่บางกุงซื้อมาทั้งบาทเนาะมันมันจะบม่มีขายเนาะจนหน่อยโบไม่บาทนะบไมีวันจันนี้ป้าวันจันนี้บัวเลยทครับบัวท่านคนหนึงอือจะจักผู้ให้ผู้ให้เลยคนเลียงเนี่ยสามร้อยคนขันเขาเขาห้าเนาะจักรร้อยคนเลยก็เต็มแล้วบ่พอได้วเด็กบ่เก็บสองล้านได้สำเนียงอือันนี้เป็นทงแบบเป็นกระเป๋า ขาเนจังแดนนะแกะดิให <co> ้แกะมันบ่อันนี้งูงูงูใครโตท่าได้งูเนาะแะประกอบ่อแปลงล่างแกะปะกอบง้นให้่าจะจะเดตไ้อันนึเอาปลงล่างบ๊บังูนี่ บูนี่สนใจแค่ตัวนี้รปเดิมไปละสองตัวไปเดิมไปและอันดียเอาเลยนะอยู่บ้านบ่มีอลุเอือ โอ้เแล้วเลโอเคเจาพเดียวจขนตายนีกัพิได้เอาเขียนเขียนต่ราคาใหมนีนอันนี้ได้เป่นขายแต่วันราคาสี่ิมาตัวเลยเด้ตัวนันก็สี่ิมาตัวนั้นอันนี้นิบซอง ตอนนี้เอาซื้อมาที่กคนอะม,าม,าม,ามันม,มันย,มยมิมเ <10, 000. S 3> นี่ยม,ยม 9, นันยิมดองาืมสิบพันอืมเก้าพันเนอะว่าถือกว่ายี่บานฮะยีบานท่าไหร่สิบพันมันก็มาขายอันสองขายอันละพันบรไรจะเก็บเลยขายอันสองกันอ้าขัดอ่ะโอ้ยปีกนั่นลินค <c oughs> วันเลยบ้านลุ่ฮะ มีกำไรกำมมาีกำไรแล้วชื tiver, ่นแต่ไข่ปล่อยให้คนไข่อยู่กันสองคนได้มือนี้บมากุ้งก็ออกกปจะเศร้าไปกับมาอันอันแม่น้อยกับพอวันบอกให้อยู่อยู่ต่อแล้วอยู่กินกีแล้วแต่ว่าคาทางบ้านต่อลูกเมียก็บั่สบาย เลยกลับมาเบิ้งปล่อยให้คนไข้อยู่กันสองคนเบิ้งสภาพเพ่นก้อยหกเลยเบิ้งสภาพเพือนพากันนอนรออย่างนี้กินยมกินยาแล้วบ่แต่ว่าก่อนสิไปนะปลกุ้งก็ซื้อยมซื้อยามาให้เรียบร้อยเลยยาเป็นกเด็ยาปลากรุงก็ได้้อไ่เต็มเนาะเต็มย้ายนอนแม่บ๊ายบา ตั้งใจไปกัฟวันนี้จังใดก็ต้องไปกับวะ <c oughs> กับพอดีชุมช่มๆนู่น,นึ่งจะมีไงพอดีแล้วค่อยกับผู้คอตัวแขนแล้วแล้วกับบอกลาแล้วกับมาวันนี้กับชิเครื่องชิขององีได้ไปตลาดอยู่ในตลาดกับเป็นสมองผู้ไปบึงเกรื่มงบงกล่องเนี่ยนี่เต็มอยู่แต่ว่าอันนี้นะประมาณส่วนหนึ่งยังชืได้ชื่อเป็นขนมพวกของกินเนาะอันนี้จะเป็นเครื่องลิ้นลายกรทุกคนเลยยังมีชื่อชื่อในบ้านและก็ชื่อ นลูกชิน้นทอดแล้วก็เป็นขนมเน่ขนมหอยขนมกินอนอนดิแล้วเบืองเด้อวันจันทร์นี่ย,ยังขายนางโบท่านาตแต่ว่าพังเมืองได้ขนาดยังโบไข่เนี่ยยังบโเสาไข่กับโได้ขายอาทิตย์นะไข่เขยลยนอนเอ้ยลูกนอนจา๋าไข่ขอบใจแล้วพอแลอ้วบ่ขอบใจพอแล้วบ่ลูก ขอบใจพ่อก่อนนะโมเมนต่อลูกอันนี้โมเมนต่อไม่ใช้ขังวัไเดียวฟังเลยลูกอ่ะน้องสบายดีแล้วพ่อลูกสบายดีก็ลูกสบายดีลุงป้าก่อนสวัสดีครับดูลูกเออวันนี้ลูกน้องถุยยาพ่อมทุยยาพ่อถุเป็นพ่อถุเนออืมอันบอกชั่มบายเจ้ซื่นแล้วเนาะนี่เลยโมซืนเลยซื่อตะไครเราเห็นพอมาเนี่ย ชื the mm ่นเลยยิ่งก็แม่น้อออยกินยังกอันนั้นยาคินหอดเพิ่นนี่แล้ไปใชกะบนเครื่องดินเพิ่นเอากินยาด้จะไหนได้ทงแมทั้งลลกเด้อ ไม่กินยาแล้วกินแล้วแกงหัวจะได้ไม่ปอดเลยสดไปนี่นี่บริเวณไหนซุบแฮมใช้มันเป็นอะไรนะมึงดูเป็นแบบนี้บ่โอ้ยเดรนซาวเดรนซาวตัวดีกินบ้าขนมมากินอยู่บ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคตรหลา

ไข่ยงใหญ่มาจ้กอะไรเนาะต่ละเถื่อมีใต้ไข่อ็นนุนจะขวบสี่ปีแล้วด้พี่น้องเดินสองนี่เดินสองเกิดน้องอันนุนเดินหน่อยจังสี่อันเก็บเรื่องนะเก็บของขายไว้หา่ป้าชา่ไหมหายยงบ่หายบอยงบ่มีเลย Kín bắt đầu nó ốm kín ba. Anh này cái men bin đó, thì vẫn chốt mày. Bị lại can sư. À, thôi, nhau bên hàng vào. Anh. Ta lời. Ở วาย่าวายนี่มดแล้วที่บอกห้แค็บบ่เก็บวหวนี่ห็นได้มันยังดินตัวนั่นหละไงจากนันเลยกินขนมหรือินกินขนมกินข่าวถ้าฟอ่่เนเป็นแนวกินไปได้ลูก

มันคำละอกาเลิมน้ำแล้วเป็นอะไรยยงยาคนแก่ยาให้กินเลยก็ิดจะไหนก็เนางให้ลูกกินเข้าให้ลูกกินเข้ากนสี่กล่องมารายแก่ปัญยาแกะแทกินสี่หาค่ำอันนี้นะกินเครื่องเม็ดได้เตวลลส่หมบังหางเแต่มันมือก็บรรหารได้เพ่อจบรรหาให้กินทำก็หาร้อกินคันห้าร้อยลูกกินยาเนี่ย

นอนด้วยบลาลืมคือตะกล่าวน้องนะมองลิงย่ามองกาลีมันจะผ่าคนขีดนนนนน้ดื้อน่นได้ไหมหันยันอถ้าชนะหเอ๊ดดังบนท่าก็ได้บม่มอ,อาไหอ้งงูขงล,งออลุกไ,ไอ้อนะจะไล่ผสมัไอ้เดกเด เด็กๆเราแม่จิไทยยังมองตัวนี้ใส่เราเป็นสีนอนได้พี่น้องท่าลุกขึ้นเลยอืมกันชีห่างกับเวลาแบบไอ้ไอ้หนักนักเราเป็นชีห่างเนาะทีนี้คือว่าสื่อเห็นเพราะว่าคือว่ามัจจพาวิ่งได้ของเล่นบนนี้ได้ของเล่นบนนี้ใช้ทงอ๋อไว้ออได้ของเล่นแล้วก็นอ้าวเจ้าหนาวเพิ่งเลยหำเลยพี่น้อง หกโมงไปเจ็ดโมงมาได้เอาก็ยันเอาหนุมจะว่านาวลกุพีิ่งหอนก็ไข่นั่นแล้วตัวปวดเหรอเมืสภาพแล้วตัวปวดไงเป็นไข่ย่าไงออย่างกับอากาศมันเปลี่ยนไปหน่อ หอนๆ,ห,อนๆหนาวๆจิงจีอยู่น้ำนึกๆ,ๆจิงเอยเสร็จอีพาวาเพิ่์ลจีนไข่ตอนเอิมนะไข่ขึ้นอ้าพี่นอ้องคลิปนี้กะจะได้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องขอบคุณหัวใจลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องใกนการคลิปหน้าเด้อ การชุขผดน่เป่นนะอนงานอากายนีนวแ้ากาศเปลี่ยนตลอด <c oughs> อากาศเป็นแดงตลอด,ด,ลอดขอบคุณแลนะขอบใจพี่น้องมุช่วยกุคชนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้าบากุงมาตลอดคลิปหน้าพ่อกันไหมพี่น้องสบายดีหมดสภาพแลนน้วนน